สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภสุคนมื้อนี้กับพ่อพอยายนุ้ยก็เลยพี่น้องยายนุ้ยก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่อง บอสบอยกับซ้อแอนกับน้องเพชรน้องพลอยพี่น้องต้าวแฝดถึงงานพ่อกับแม่แล้วจ้าพี่น้องเป็นตาหักค่ะเพิ่งวานนี้เพิ่นไปงานศิลปินมรดกอีสานพี่น้อง นักร้องหมอลำ ไปหลายหลายพี่น้อง ใส่ชุดสีม่วงสวยงามคักพี่น้องจ้าบอสบอยก็หล่อหล่อซ้อแอนก็สวยสวยพี่น้อง วัฒนธรรมดีเด่นหมอลำพี่น้องสวยงามคักพี่น้องจ้าโอ้ยสุดยอดคักพี่น้องดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ป๊าดพี่น้องสวยงามเป็นตาฮักคักเดี๋ยวยายนิวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ สู่ฟังด้วยพี่น้องจ้าขออนุญาต บอสบอยกับซ้อแอนกับยายแตนอ่านคอมเมนต์สู่ฟังด้วยจ้าน่ารักที่สุดเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่พลอยพี่เพชรน่ารักจังเลย หล่อสวยทั้งพ่อแม่ลูกจ้าแม่นอีหลีพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็ส่งหัวใจให้รัวๆ โอ้ยน่ารักค่ะพี่น้องฉลาดมาก ยินดีด้วยนะคะบอสบอยซ้อแอนอบอุ่นแล้วน่ารักมากคุณพ่อคุณแม่ลูกสาวสวยมากค่ะน่ารักที่สุดเลยแม่นพี่น้องจ้าโอ้ยเป็นตาฮักค่ะ สวยงามรูปหล่อคักบอสบอยกับซ้อแอนพี่น้องมีแต่คนสวยๆงามๆหล่อๆขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและเป็น เป้าหลอมที่ดีให้กับน้องเพชรน้องพลอยครอบครัวอบอุ่นน่ารักที่สุดเลยค่ะ ครอบครัวอบอุ่นเป็นบุญของน้องพลอยน้องเพชรน่ารักมากครอบครัวนี้แม่นพี่น้อง เบิ่งไปก็ยิ้มตามมีความสุขไปพี่น้อง ดีใจกับเพิ่นพี่น้องครอบครัวอบอุ่นน่ารัก ครอบครัวหมอลำครอบครัววงการหมอลำภาพอบอุ่นที่สุดบุญของลูกแฝด ได้มาอยู่กับคุณพ่อบอยแม่แอนยินดีกับยายวึงยินดีกับใจเกินร้อยครอบครัวใหญ่อบอุ่นที่สุดแม่นพี่น้องยายวึงเราก็ได้รับ รางวัลนั้นทรงเกียรติพี่น้องโอ้ยดีใจนำเราพี่น้องจ้าดีใจกับครอบครัวหมอลำใจเกินร้อยพี่น้อง สะออนชุดสีม่วงงามคักแม่นพี่น้องสวยงามคักเนาะพี่น้องจ้า ชุดสีม่วงสวยงามดูเราสวยสง่างามคักบอสบอยก็หล่อหล่อซ้อแอนก็สวยสวยน้องเพชรน้องพลอยก็เป็นตาฮักพี่น้องโอ้ยน่ารักที่สุดเลย ครอบครัวอบอุ่นน่ารักที่สุดเลยค่ะปุริสายเฮงเฮงปังปังรวยๆนะคะคุณพ่อบอยหล่อคุณแม่แอนสวย น้องพลอยน้องเพชรน่ารักมากค่ะแม่นพี่น้องจ้าเป็นตาฮักคัก เบิ่งแล้วก็ยิ้มตามไปเป็นมีความสุขนำเพิ่นพี่น้องน่ารักที่สุดเลยบอสบอยซ้อแอน เฮงเฮงปังปังรวยๆตลอดไปนะคะน้องเพชรน้องพลอยน่ารักที่สุดเลยคุณยายแตนก็น่าฮักพระหลานมาพี่น้องเป็นตาฮักคักสวยหล่อน่ารักมากคุณพ่อคุณแม่ ลูกสาวก็น่ารักคุณพ่อบอยแม่แอนสวยหล่อต้าวแฝดก็น่ารักที่สุดเลยค่ะแม่นพี่น้องเป็นตาฮักคักพี่น้องจังได๋ก็ ขอให้บอสบอยซ้อแอนพร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคนเฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้าพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย